ครับสำหรับในสถานการณ์ของประเทศไทยของผู้ป่วยโรคโควิดนะครับวันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้ออยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ 21,000 เศษๆนะครับก็เป็นตัวเลขที่สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับตลอดทั้งวันของตัวเลขของเมื่อวานนี้ตัดยอดที่ เวลา 6 ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับผู้ป่วยตลอดทั้งวันก็มียอดทั้งหมด 226 รายด้วยกันครับซึ่งก็ทำให้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในจังหวัดอุดรธานีมียอดสะสมอยู่ที่ 5,462 รายด้วยกันนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีการรักษาหายได้กลับบ้านนะครับซึ่งมีการรักษาในสถานพยาบาลนะครับกลับบ้านไปแล้วนะครับ 2,967 รายด้วยกันนะครับอันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่รักษาหายได้กลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคนที่รักษาหายได้กลับบ้านแล้วก็เป็นผู้ที่ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะครับเมื่อกลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่ชุมชนก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในละแวกบ้านนะบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่บุคคลที่น่ารังเกียจนะครับก็ขอให้ยินดีต้อนรับกับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะเพราะว่าโอกาสแพร่เชื้อไปสู่ชุมชนต่างๆนี้ค่อนข้างน้อยแล้วแทบจะไม่มีแล้วนะเพราะว่าในช่วง 14 วันที่อยู่โรงพยาบาลนี้ได้มีผ่านกระบวนการรักษาเชื้อนะครับระยะฟักตัวของโรคต่างๆนะครับก็ลดปริมาณลงไปค่อนข้างมากแล้ว แล้วก็คนป่วยเหล่านี้ก็มีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในร่างกายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสแพร่เชื้อต่างๆมีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลว่าบุคคลที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วจะไปแพร่เชื้อในชุมชนของท่านนะครับ สำหรับขณะนี้ก็มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่นอนในคงนอนในโรงพยาบาลอยู่ 2,456 รายก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็การเสียชีวิตนะครับในเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้นะครับก็มีผู้เสียชีวิตอยู่3รายโดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม1รายก็จะเป็น39รายทั้งหมดนะครับโดยคิดเป็นอัตราการป่วยตายนะครับหรืออัตราการตายจากโรคโควิดนะครับอยู่ที่ 0.71 ซึ่งก็ต่ำกว่าค่าของประเทศนะของประเทศโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 0.84 ด้วยกันครับ
เรียนท่านอาจารย์อุเทนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับ ผู้ป่วยในโรงพยาบาลอุดรนะคะปัจจุบันนี้มีทั้งหมด184รายนะคะโดยเป็นผู้ป่วยที่ใช้ออกซิเจนทั้งหมด63รายค่ะมีผู้ป่วยที่ อาการน่าเป็นห่วงหรือว่าผู้ป่วยภาวะวิกฤตเนี่ยอยู่ที่38รายโดยที่ใส่ท่อช่วยหายใจ12รายแล้วก็26รายเป็นใช้ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะซึ่งครึ่งต่อครึ่งของผู้ป่วยเหล่านี้คืออาการน่าเป็นห่วงนะคะอีก25รายใช้ออกซิเจนแรงดันต่ำค่ะ ซึ่งในเรื่องของเตียงที่รองรับออกซิเจนตอนนี้คือไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเนื่องจากเราเปิดวอร์ด ที่ดูแลผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้น8วอร์ดทำให้สามารถเริ่มเคลียร์เคสที่หนักๆได้มากขึ้นนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลชุมชนก็เริ่มรับผู้ป่วยที่มีออกซิเจนไปดูแลได้มากขึ้นค่ะทำให้ตรงนี้ค่อนข้าง บริหารงานได้ดีขึ้นนะคะ ส่วน ผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามก็คือศูนย์อบอุ้มเนี่ย395 ราย แล้วก็ โรงพยาบาลศูนย์มรกตเนี่ยประมาณ 320 รายนะคะคือซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะแบ่งให้ทั้ง2โรงพยาบาลเนี่ย สนามเนี่ยรับผู้ป่วยได้ สัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะ โดยที่ศูนย์อบอุ้มจะรับได้มากสุด 700 เตียง แล้วก็ศูนย์มรกตรับได้มากสุด 800 เตียงค่ะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็คือมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมด 3 รายนะคะ โดยเสีย